สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการวัดค่า CCA ของแบตเตอรี่เจล Dynavolt นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นแบตที่มีในเรื่องของค่า CCA หรือว่าค่าในการช่วยสตาร์ทนั้นค่อนข้างสูงนะครับ อย่างวันนี้เนี่ยเราจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ลูกนี้เนี่ยจะเป็นรหัส MG10 ZSC นะครับ มีขนาด 8.6 แอมป์นะครับ อันนี้เลยนะฮะ เป็นแบตเตอรี่เจลที่ไม่ได้มีในเรื่องของตัวน้ำอยู่ข้างในนะครับ เครื่องวัดของเราก็จะใช้เครื่องวัดที่เป็นลักษณะของตัวแบตเตอรี่ tester นะครับ มีอยู่ 2 แบบแบบเล็กกับแบบใหญ่ เพื่อความชัวร์เราจะใช้ของยี่ห้อบอสเลย วิธีการวัดไม่ยากครับก็คือขั้วลบเจอขั้วลบขั้วบวกเจอขั้วบวกนะครับ แค่นี้เองนะฮะ หลังจากนั้นเราก็ setting ค่าต่างๆของตัวเครื่องวัดนะครับ เช่นตอนนี้เราจะดูโวลต์นะครับ จะเห็นได้ว่าปกติแล้วแบตเตอรี่จะต้องมีไฟอยู่ประมาณ 12.5 ถึง 12.6 นะครับ ในกรณีที่เป็นแบตวางอยู่ กรณีที่แบตไม่ได้ใช้ก็อยู่ประมาณสัก 12.4 โวลต์ 12.2 โวลต์แล้วแต่ แต่ว่าอันนี้คือแกะออกจากกล่องก็จะเห็นได้ว่าไฟมาเต็มเลยนะครับ หลังจากนั้นเราจะมาวัดค่า CCA กัน ซึ่งแบตเตอรี่ไซส์นี้เนี่ย CCA เนี่ยทั่วๆไปจะอยู่ประมาณไม่เกิน 200 นะครับ เรามาดูกันว่าไซส์ 8.6 แอมป์ของเจ้าแบตเตอรี่ Dynavolt นั้นอยู่ที่เท่าไหร่ วิธีการก็คือกดที่คำว่า test นะครับ แค่นี้เอง วัดค่า CCA เราตั้งเอาไว้ไม่เกิน 200 นะฮะ เดี๋ยวดูค่าว่าวัดแล้วจะได้เท่าไหร่ เห็นไหมครับ ค่าสูงกว่ามาตรฐานครับ อยู่ที่ 230 CCA นะครับ นั่นหมายความว่าแบตเตอรี่ลูกนี้เนี่ยใช้ในการสตาร์ทได้เยอะพอสมควร แล้วก็สตาร์ททีเดียวติดดังจึ้งจึ้งจึ้งติดเลย นั่นคือข้อดีของการที่แบตเตอรี่นั้นมีค่า CCA ในการสตาร์ทสูงนะครับ CCA แปลว่า Cold Cranking Amp นะครับ เป็นค่าที่ไว้ในการสตาร์ทช่วงเวลาที่รถนั้นจอดอยู่ในอุณหภูมิที่ติดลบนะครับ ซึ่งคงไม่ได้ขนาดเมืองไทยคงไม่ได้ติดลบ แต่ว่ามันใช้กรณีที่ว่ารถเราจอดนานๆ จอดแช่ๆ แล้วมีค่าในการ push start หรือว่า start ในครั้งแรกปุ้งเดียวติดได้หรือเปล่า ฉะนั้น CCA มีความหมายกับเรื่องของแบตเตอรี่อย่างยิ่ง นั่นหมายความว่าแบตเตอรี่เจลของ Dynavolt มีค่า CCA ที่สูงนะครับ ที่สำคัญก็คือว่ารับประกันถึง 18 เดือนนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับ ในกรณีที่เป็นแบตเตอรี่แบบนี้ ปกติเขาจะรับประกันกันก็คือ 6 เดือนหรือว่า 1 ปี แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นประเภทของแบตเตอรี่เจลนะครับ ยี่ห้อ Dynavolt รับประกันถึง 18 เดือนหรือว่าปีครึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ใครสนใจนะครับที่จะสั่งซื้อแบตเตอรี่ Dynavolt ก็สามารถสั่งได้นะครับที่เพจ Bikerhub นะครับหรือว่าจะโทรศัพท์มาสั่งที่คลังแบตเตอรี่นวมินทร์ก็ได้ เพจก็ชื่อคลังแบตเตอรี่นวมินทร์เลย อยู่ระหว่างซอยนวมินทร์24 กับนวมินทร์26 ถ้าเกิดว่ารถของคุณเปลี่ยนไม่ยากนะครับ เราก็จะยินดีเปลี่ยนให้นะครับหน้าร้านเลยฟรีเลย ถ้าเกิดว่าช่างเราว่างนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ว่างก็ซื้อไปติดตั้งที่บ้านเองได้ครับ กับแบตเตอรี่เจล Dynavolt